สวัสดีครับวันนี้พบกับช่อง b & m channel นะครับวันนี้นะครับผมก็ จะมาสอนนะครับวิธีนะครับขยายพันธุ์เคราฤาษีนะครับหรือว่ามอสสเปนตัวนี้นะครับเพื่อนๆที่ใช้ประดับตามร้านกาแฟนะครับตามบ้านตาม โรงเรียนตามสถานที่ท่องเที่ยวนะครับตัวนี้นะครับ เป็นมอสสเปนนะครับหรือว่าเคราฤาษีนะครับที่เราเรียกกันนะครับตัวนี้นะครับก็เป็นไม้ฟอกอากาศนะครับตัวนี้นะครับเพื่อนๆเป็นไม้ฟอกอากาศเราไม่ต้องดูแลอะไรมากนะครับตัวนี้นะครับ ก็ให้อยู่ที่โล่งนะครับตัวนี้นะครับต้องให้อยู่ที่โล่งนะครับแล้วก็มีลมพัดผ่านนะครับเพราะว่าเขาก็ จะ ดูดอาหารนะครับก็คือจากอากาศนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นไม้ฟอกอากาศนะครับจะทำให้อากาศสดชื่นนะครับอากาศดีนะครับถ้าปลูกตัวนี้นะครับนี่ครับวันนี้นะครับก็จะมาสอนวิธีขยายพันธุ์นะครับ ขยายพันธุ์เคราฤาษีตัวนี้นะครับขยายง่ายๆเลยนะครับเพื่อนๆนี่ครับ ก็ให้ให้เราเลือกนะครับเลือก ย่านนะครับหรือว่า อันเลือกอันที่ สีเขียวนะครับเพื่อนๆให้เลือกอันที่มันสีเขียวๆนะครับอย่าเลือกที่มันแห้งแบบนี้นะครับนี่ครับ มันแห้งแบบนี้คือมันจะตายนะครับ นี่ครับมันแห้งแบบนี้เราจะไม่ใช้นะครับตัวนี้นะครับ นี่ครับ เราจะเลือกที่มันสีเขียวๆนะครับเพื่อนๆอ่า นี่ครับเราจะเลือกสีเขียวๆแบบนี้นะครับที่มันเก๋ๆนิดนึงนะครับ นี่ครับเราก็เด็ดมาได้เลยนะครับอ่านี่ครับเด็ดมาได้เลยนะครับแบบนี้นะครับเพื่อนๆ อ่านี่ครับเด็ดมาแบบนี้นะครับแล้วเราก็อ่า สามารถที่จะนำไปห้อยนะครับนำไปแขวนได้เลยนะครับตัวนี้นะครับไม่ต้องดูแลอะไรมากนะครับก็ ถ้ามันเริ่มแห้งนะครับหรือว่าฝนไม่ตกเลยนะครับก็อาจจะใช้น้ำนะครับใส่ ที่ฉีดน้ำนะครับป๊อกกี้นะครับก็ฉีดฉีดน้ำ ให้เป็นละอองนะครับให้มันหน่อยนึงนะครับ นี่ครับ ก็สามารถที่จะนำไปแขวนได้นะครับตัวนี้นะครับ อ่านี่ครับตรงนี้นะครับผมก็เด็ดมาแขวนไว้นะครับก็อันสองอันนะครับตรงนี้นะครับก็เริ่มแตกยาวมาแล้วนะครับตัวนี้นะครับ ก็อันนี้ก็ประมาณ เกือบหนึ่งสัปดาห์นะครับอ่าก็จาก อ่าอันเล็กๆนะครับก็มาแขวนไว้ตรงนี้นะครับนี่ครับ อ่านี่ครับเพื่อนๆอาจจะอ่าแขวนแบบนี้ก็ได้นะครับนี่ครับ อันนี้ผมก็ได้ขยายมาจาก อ่า ต้นตะกี้นะครับหรือว่าช่อตะกี้นะครับนี่ครับผมก็นำมาแขวนกับ กระถาง กระถางสามนิ้วนะครับตัวนี้นะครับนี่ครับ อ่ามันก็เริ่มยาวแล้วนะครับนี่ครับอันนี้ก็ประมาณอ่าหนึ่งสัปดาห์เหมือนกันนะครับเดี๋ยวเขาก็จะยาวเรื่อยๆนะครับอันนี้นะครับผมแขวนไปนะครับอ่าแบบนี้นะครับประมาณสี่อันนะครับเพื่อนๆสี่อันห้าอันนะครับแขวนไปนะครับ แล้วก็ด้านบนผมก็ใส่หินไว้นะครับหรือเพื่อนๆจะใส่พวก อ่าพวกเฟิร์นพวกอะไรก็ได้นะครับ อ่าครับ อันนี้นะครับก็เป็นแบบที่อ่ามีเฟิร์นด้านบนนะครับ นี่ครับตัวนี้นะครับ อ่า อันนี้ผมซื้อมานะครับ ตัวนี้นะครับ อันนี้ผมซื้อมานะครับ ก็ก็จะมีอ่ามีเฟิร์นมีอ่าตัวนี้อยู่ด้านบนนะครับ ครับ แล้วก็มีอ่าเคราฤาษีห้อยลงมานะครับเพื่อนๆครับ อันนี้ผมก็ห้อยเอาไว้นะครับ นี่ครับ อ่าเป็นแนวไปเลยนะครับ อ่าครับดูแลง่ายนะครับ พวกอ่าเคราฤาษีนะครับ ถ้ามันอ่าเริ่มเยอะเริ่มแน่นนะครับ เราก็อ่าสางๆให้มันหน่อยนะครับ ใช้อ่านิ้วแต่งๆสางๆอ่าไม่ให้มันติดพันกันเยอะนะครับ หรืออาจจะอ่าแยกขยายไปอ่ายังจุดอื่นนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ใช้บังแดดบังอ่าร่มได้นะครับ ตัวนี้นะครับ อ่าดูแลง่ายนะครับ วิธีขยายพันธุ์ก็ประมาณนี้นะครับ ที่ผมได้กล่าวไว้นะครับอ่าได้บอกเอาไว้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แค่เด็ดนะครับ แล้วก็ไปวางไปพาดตรงไหนนะครับ ส่วนที่เราต้องการนะครับ อ่าการดูแลก็อ่าถ้าเริ่มแห้งอ่าเริ่มเริ่มเหี่ยวเหี่ยวเฉาๆก็ใช้น้ำฉีดนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆอ่าก็พอเป็นแนวทางพอเป็นความรู้ให้กับเพื่อนๆนะครับสำหรับ อ่าท่านที่ยังไม่รู้นะครับอ่าประมาณนี้นะครับนี่ครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะครับ ฝากคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ